จะขยี้ใครดูสภาพตัวเองด้วยนะลุง
คิดถึงเมียเก่าแหละ
เอา
ฮะ
ตอแหลว้าสภาพตัวเอง
ผัวไปไหน
ไปไปนอนไปนอน รอเข้าลงไหมลุง
หนูเดี๋ยวฟังลูก การที่หนูด่าผัวโน่นนี่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักแต่ว่า
หนูก็ไม่ได้รักมันน่ะ
ไม่ใช่ หนูไม่ได้
คนอะไรจะด่าผัวแล้วจะรัก
เอออะไรแต่มึงเอาแล้วแต่มึงเอาเนี่ยกูก็ไปไม่เป็นไอ้สัตว์อย่าไปคบ
ลุง
อย่าไปคบ อย่าไปคบมัน
ไม่เท่าปานนี้มีคนคบมา
แต่ว่าเดี๋ยวเออ
บ่มี บ่มี
โอ้ไม่เป็นไรนะลุงแม่พ่อแม่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่ลำบากไหมนะหัวงอกเรา
บ่มี บ่มี บ่บ่เป็นหยังดอก
เออ
ลูกเต้ากูก็มีแล้ว ซุปมาสัวสี่กันให้มันได้ลูกซะก่อน
โอ้ย
ไม่
ได้แล้วสองคนบอกไปเลย
หืม
วิ่งงอนดูหน้างอนแล้วโอ้รักหน่อย
นุ่นครับ นุ่นฟังลงนะ
เนี่ยเนี่ยเอาดิดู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 
ที่ผ่านมา
เอออ่าเจมึงดูเอา
มันทำได้หมดแหละเอาจริงนะ จับกูแล้วก็กูจะจูบปาก ถ้ากูไม่แข็งนะเรียกกูกระเทย
ลุงลุง
อ่า
ลุง
เอา
ให้ค่อยให้ค่อยบอก
นุ่น นุ่นฟังอีสันฟัง
ให้ค่อย
จับมือนี้จับกู
ลุงเดี๋ยว
แล้วกูจูบปาก
ลุงให้ค่อยบอกนะค่อย
อ่ะเดี๋ยว
ค่อยขี้เดียดค่อยขี้เดียด
การขี้เดียดนี่ไม่ได้หมายความ
ค่อยสิห้า
โน การขี้เดียดไม่ได้หมายความว่า เป็นสิ่งที่จะทำให้คนดูได้ นุ่นจับลุง
ลุง
จับแน่นๆเลยนุ่นนุ่นฟังลูก
ลุงหนูขี้เดียดแล้วหนูก็สี่ห้า
ไม่นุ่น
โอ้ยอยากจกคอห้าตอนนี้
การที่จับใหญ่ ๆ สวยๆ จับคนแก่บ้าง
บอบอมันเฮวมันเฮว
มัน ลุงบ่อยผู้ใดจับจะแค่
โอ้ยตายแล้ว
นุ่นหนูเป็นคนดังมากแล้วก็
เออแล้วแล้วแล้วไง
อ่า จับลุงทีนึงมันจะเป็นบุญกับลุงมาก
เดี๋ยว อะไรไม่
มันจะเป็นบุญกับลุงมากนุ่น
ไม่ มันกูนึกว่าเป็นบุญเขา
มันเป็นบาปกับมือหนู
อ่าการไปบาปครั้งหนึ่งแต่ทำให้นุ่นเนี่ย ชีวิตคนแก่ดีขึ้น
เจ้าตายเถอะพ่อใหญ่
ตายแล้วใหญ่
บอบอได้ตายดอก
เจ้าตายเถอะเอีย
นุ่นนุ่นจับลุงทีนึง
อย่าไปขี้เดียจกูอยากจับผู้เฒ่า
เนี่ย การออกสื่อไม่ได้หมายความว่า นุ่นจะไม่ทำนะเอาจริงคือ
เออ
ไม่อยากจับคนแก่
นุ่น
เออสู้สู้สู้
ทำผู้เฒ่ามันพอ
นุ่นโอ้
ไหนดูก่อนลุง
ลูกลูก
ไปแล้ว
นุ่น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 มันงอกแค่บางเส้นเองลูก